เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับหลายท่าน เข้ามาทักเข้ามาทายพูดคุยกันนะครับหลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็ใช้คำว่ามีการซื้อขายกันบ้างปฏิเสธกันไปก็เยอะ หลายๆเหรียญที่ครูโด่งปฏิเสธไปก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ ครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับหรือว่าบางเหรียญเป็นเหรียญที่ชำรุดจากการใช้งาน ก็ปฏิเสธไปเดี๋ยวครูโด่งยกตัวอย่างนะครับ นี่คือเหรียญ2 บาทนะครับเป็นเหรียญ2 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เห็นไหมนี่ครับผมเนี่ยหลายคนส่งเหรียญแบบนี้เข้ามานะครับแล้วก็ชี้มาตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดแล้วก็แจ้งว่า เป็นเหรียญบางทีก็เป็นเหรียญเนื้อเกินแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับที่บอกมาเห็นไหมนี่ครับผมขออนุญาตเน้นย้ำอีกครั้งนะครับเหรียญแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญสนิมเหรียญนะครับเป็นสนิมเหรียญก็คือเหรียญนี้ผลิตจากเหล็ก ชุบนิกเกิลเวลาโดนความชื้นมากๆเข้าก็จะพองแบบนี้แหละครับหลายคนส่งเข้ามาจำหน่ายครูโด่งก็พยายามอธิบายไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมสงสัยก็สอบถามได้นะครับยินดีบอกยินดีพูดคุยทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง คลิปนี้ EP นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งอยากได้มากที่สุดอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วถ้าเกิดใครมี ที่ครูโด่งกำลังจะบอกนะครับสามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะมาที่โด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องสามารถสแกน QR Code ได้เนี่ย QR Code เนี่ยรู้สึกว่าพอใส่ให้สแกนมาที่ QR Code เนี่ยมีคนติดต่อมาเยอะเลย ก็ติดต่อแล้วก็ส่งรูปภาพมาทางที่ QR Code นะครับก็ยินดี เดี๋ยววนกลับเข้ามาเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อ เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้เป็นเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับเนี่ยอย่างกับเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่ครูโด่งนำมาเป็นตัวอย่างนะวันนี้ ช้าๆชัดๆนะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อเหรียญที่เป็น เหรียญพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับแต่อย่างใด ไม่ได้มาประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียร กลับหรือว่าพระเศียรสลับนะครับเนี่ย วันนี้ถามว่ามีไหมครูโด่งมีนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่ต้องให้ดูเนาะเพราะว่านำมาให้ดูหลายหนแหละ ไม่ได้ประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับนะครับ มาดูเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่เป็นเหรียญ ไส้แตกหลายคนเรียกเหรียญไส้แตกไส้เคลื่อนไส้เลื่อน แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่คนจะเรียกแต่ลักษณะนี้ถ้าเปิดเป็นงานของครูโด่งเกี่ยวข้องกับเรื่องแม่พิมพ์การขึ้นรูปเราจะเรียกกันว่าเหรียญ off center ก็คือปั๊มไม่ตรง center นะเยื้องศูนย์นะครับเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญเยื้องศูนย์แบบนี้หลายคนไม่รู้ว่ามีราคานะครับครูโด่งรับซื้อเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 บาทขอให้เป็นแบบนี้นะเริ่มต้นแต่ 1,000 บาทถ้ายิ่งมากยิ่งเยอะ ราคาก็จะยิ่งสูงอาจจะถึง 2,000 บาทก็ได้ ก็ลองดูนะครับเหรียญไส้แตกกาญจนาภิเษกเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งอยากได้คนที่เป็น FC ครูโด่งจะทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งเป็นนักสะสม ก็คือสะสมก็โดยใจรักนี่แหละถ้าใครมี ครูโด่งรับซื้อนะครับจะเห็นว่าครูโด่งเนี่ยมีหลายพศมากมีหลายเหรียญหลายลักษณะมากสำหรับเหรียญไส้แตก ครูโด่งรับซื้อลองดูนะครับถ้าเกิดสะดวกมาก็สามารถส่งรูปภาพแล้วมาพูดคุยกัน ยืนยันเรารับซื้อจริงแน่นอน ส่งรูปภาพมาก็ตามช่องทางนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่มี ก็ถือว่าเป็นการ เรียนรู้กันเนาะเกิดปะเหมาะเคาะดีเนาะไปอยู่ในกระปุกออมสินของเพื่อนๆโดยไม่รู้เนี่ยแบบเนี้ยจาก10 บาทกระโดดขึ้นไปเป็น 1,000 บาทได้ง่ายๆเลย หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.